ต่อมานะคะเด็กๆ สังเกตภาพและคำศัพท์ และเขียนตามเส้นประแล้วเติมตัว Q ลงในช่องว่างแล้วอ่านคำศัพท์นะคะ เด็กๆมาดูกันค่ะ ตัว Q นะคะ นี่คือรูปภาพอะไรเอ่ย Queen Queen ต่อมาค่ะเด็กๆ เด็กๆเห็นตัว Q พิมพ์ใหญ่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนตามรอยเส้นประเลยนะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆก็เขียน Q พิมพ์เล็กนะคะ ตามรอยเส้นประเลยนะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆ จุดจุดจุดอะไรเอ่ยที่หายไป question เติมตัวอะไรคะเด็กๆ ต่อมาค่ะ รูปภาพนี้คือรูปภาพอะไรเอ่ย Queen เติมตัวอะไรคะที่หายไปเด็กๆลองเติมกันสิคะ ปิ้ง ถูกต้องแล้วค่ะ เติมตัว Q นั่นเองค่ะเด็กๆ ปิ้ง เด็กๆถูกต้องกันหรือเปล่าเอ่ย เติมตัว Q นะคะที่หายไป เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆสังเกตภาพแล้วเติมตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นะคะ และพิมพ์เล็กที่หายไปคู่กันแล้วอ่านค่ะ เด็กๆมาดูค่ะ ตัวอักษรแรกของเราคือตัว M นั่นเองค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วตรงนี้เด็กๆต้องเติมตัวพิมพ์เล็กนั่นเองค่ะเด็กๆลองทำสิคะว่าทำถูกกันหรือเปล่าเอ่ยปิ้งของเด็กๆเขียนถูกกันหรือเปล่าเอ่ย ถูกไหมคะ ถ้าเด็กๆเขียนถูกต้องกันแล้วเด็กๆอย่าลืมอ่านด้วยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาโยงคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว Q กับตัว U นะคะ เด็กๆมาดูรูปภาพกันเลยค่ะ เด็กๆมาดูรูปภาพกันนะคะ รูปภาพแรกคืออะไรเอ่ย Quilt ต่อมานะคะ question key quail Quill อันนี้คือตัวอย่างนะคะเด็กๆ มีเส้นโยงมาแล้วนะคะ โยงเส้นมาหา Queen นั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆมาดูสิคะว่ารูปภาพไหนคะ โยงเส้นมาหา Queen คะคำไหนที่ขึ้นต้นด้วยตัว Q กับตัว U นะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ปิ้ง ของเด็กๆถูกต้องกันไหมเอ่ยทำเหมือนของคุณครูไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นรูปภาพไหมคะ เหมือนรูปภาพที่เราโยงเส้นไปเมื่อกี้เลยนะคะ เด็กๆเห็นช่องว่างกันไหมเอ่ย เด็กๆเติมตัว Q กับตัว U ไปได้เลยนะคะ ตรงช่องว่างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านกันนะคะเด็กๆ ปิ้ง ของเด็กๆถูกกันหรือเปล่าเอ่ย มาดูที่รูปภาพแรกนะคะ Quilt รูปภาพอะไรคะ ผ้าห่มใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ Quill นกกระทานะคะ ต่อมา Quill ปากกาขนนกนะคะ ต่อมา question คำถามนะคะเด็กๆ ของเด็กๆถูกกันหรือเปล่าเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ